รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุคดีพ่อเลี้ยงทำร้ายเด็กชายสี่ขวบเสียชีวิตสอบปากคำแม่เด็กไม่พบพฤติกรรมร่วมทำร้ายหรือปกปิดและถูกสามีใหม่ขู่ฆ่าหากนำเรื่องไปบอกผู้อื่นด้านพนักงานสอบสวนนำตัวผู้ต้องหาไปขอศาลออกหมายขังพร้อมคัดค้านการประกันตัวขณะที่ญาติยื่นหลักทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทขอประกันตัวขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล ที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการมีมติต่ออายุมาตรการตรึงราคาสินค้าควบคุม สี่สิบหก รายการบริการ ห้า รายการที่จะหมดอายุ สามสิบ มิถุนายนนี้ออกไปอีก หนึ่ง ปียืนยันน้ำมันพืชปลากระป๋องยังไม่ขาดตลาดย้ำยังไม่ให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นราคา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าในการประชุมสบคพรุ่งนี้เตรียมเสนอปรับพื้นที่สีทั่วประเทศเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวและไม่ขัดข้องที่สถานบันเทิงจะเปิดตามเวลาปกติแต่ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด